กระจอกไป ออกไปจากร้านฉันเลยนะ ไป
โอ้ยสวยแล้ว
CVM Film.
แหมแหมแหมวันนี้สแหมแต่เช้าเลยนะ
อ้าวเจ๊สวัสดี
ฉันจ้างให้มาทำงานนะจ๊ะ ไม่ได้ให้มาหลับ
โหเจ๊อย่าบ่นนะ
จะไม่ให้บ่นได้ยังไง แล้วเมื่อไหร่เจ๊ถึงจะสบายเหมือนเจ้าของร้านคนอื่นเขาล่ะ
โอ้ยทั้งร้านมันก็มีกันอยู่แค่สองคน มีฉันกับเจ๊แล้วก็เจ๊กับฉันกว่าจะสบายอีกนานเลยล่ะ
โอ้ยแกนี่มันจริงๆเลย ฉันว่าแกลองไปแต่งเนื้อแต่งตัว ผัดหน้าผัดตาให้มันดีๆ เผื่อมันจะได้ดูสวย ดึงลูกค้าได้บ้าง
เอาไหมเอาไหม
โอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันไม่เอาด้วยหรอกเบืองตังค์เปล่าๆไอ้เรื่องแย่งลูกค้าน่ะวัดกันที่ฝีมือแล้วก็ความแซ่บก็พอแล้ว
จ้า แม่มือวางส้มตำอันดับหนึ่ง อุ๊ย ตาย ฉันลืมคิดบัญชี งั้นฉันฝากร้านก่อนนะ
อ่าไปเถอะเจ๊เดี๋ยวดูให้ส้มตำกับส้มตำตำไทยตำลาวตำป่ามีหมดเลยนะจ๊ะ
ได้กลิ่นอะไรหรือเปล่าวะฉุนจมูกจังเลยเนาะ
สงสัยจะเป็นกลิ่นปลาแดก อุ้ยกลิ่นปลาร้าใช่หรือเปล่าฝน
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่มันกลิ่นยัยลูกหมูต่างหาก
ไม่มีงานไม่มีการทำกันหรือไงฮะถึงได้มาหาเรื่องคนอื่นเขา
งานนะมี แต่แค่อยากแวะมาหาเรื่องเฉยๆ กลัวแกจะเหงาไหมล่ะ
นั่นสิ สภาพกำๆแบบแกคงไม่มีใครคบด้วยอยู่แล้ว ถือว่าพวกฉันช่วยส่งเคราะห์ก็แล้วกันนะ
คบกับคนแถวนี้ฉันไปคบกับหมาดีกว่า
หน่อยยี่ลูกหมู ยี่ปากปลาร้า
ยายหน้าประแดก
ทำไมพวกแกจะทำไม
โอ้ย โอ้ยหิวจังเลย แถวนี้มีร้านอะไรเปิดบ้างเนี่ย
ถ้าอยากจะเห่ามันมากนักนะไปเห่าหน้าร้านนู่นไม่ต้องมาเห่าในร้านฉันไป
เฮ้ย หยุดเถอะฝน อย่าลดตัวลงไปเล่นกับคนอย่างมันเลย เพราะคงจะมีแต่หมาจรจัดขี้เรื้อนเท่านั้นแหละที่จะเล่นกับคนอย่างมันได้
อืมพูดอย่างนี้เจอกันหลังปิดร้านดีกว่า เอาไหมล่ะ ก็ไม่ กระจอกไป ออกไปจากร้านฉันเลยนะ ยัง ยังไม่ไปกันอีกใช่ไหม ไป
โอ้ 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 เฮ้ย
จีลูกหมูเป็นบ้าไปแล้วฝนเรารีบไปกันเถอะ
คอยดูนะฉันจะไปฟ้องพ่อกำนัน โอ้ยสวยแล้ว
อ่ะคุณได้แล้ว ฉันขอโทษนะที่ปามะละกออ่ะพอดีฉันไม่ทันได้มองน่ะก็เลยพลั้งมือไปหน่อย
เต็มเต็มเลย อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับ สบายมาก โอ้ ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมจ่ายตังค์นะเดี๋ยวผมจะรีบกินรีบไปเลยนะครับอย่าทำอะไรผมเลยนะครับ
นิ่งนิ่ง แม่ไปติดอย่างนั้นได้ไงเส้นตั้งใหญ่
นึกว่าจะโดนหมกร้านส้มตำแล้วซะอีก
พี่หมู
เอานกมีอะไร
ลุงต๋องบอกว่ายายจุ๋มป่วยพี่หมูรู้ปะเนี่ย
จริงเหรอแล้วใครดูแลแกแกมีอะไรกินหรือเปล่า
ก็ไม่มีนะสิ
เอา แล้วทำไมไม่มีใครดูแลแกเลยเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเอาช่างมันช่างมันเดี๋ยวฉันทำส้มตำไปให้แล้วกัน
แต่ว่าผมไม่มีตังค์เลยนะครับ
โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวหักค่าแรงฉันจากเจ๊ออยเอา แล้วฝากบอกยายจุ๋มให้กินเยอะๆด้วยจะได้มีแรงถ้าไม่กินนะฉันตามถึงบ้านเลยนะจะบอกให้
ขอบคุณนะครับพี่หมู
ไม่ต้องมาปากหวานเลยยืนรอตรงนั้นแหละ
คนอะไร ปากร้ายแต่ใจดีชะมัด เอ่อ อันนี้ผมต้องใส่น้ำตาลปี๊บใช่ไหมครับเจ๊ออย
ใช่แล้วจ้า แหม เรียนรู้ไวจริงๆเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
เฮ้ย เจ๊ออย นี่มันอะไรกันนี่เจ๊ แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่
จะเสียงดังทำไมล่ะ เนี่ยเขาชื่อคุณปีเตอร์ เป็นนายธนาคาร ทำงานอยู่ที่หน้าปากซอยนี้เอง เขาอุตส่าห์อาสามาช่วยเจ๊เปิดร้าน พูดดีๆกับเขาหน่อยสิ
มาช่วยร้านเจ๊ออยนี่ดีจังเลยนะครับ ได้ทั้งกินส้มตำฟรี แถมยังได้รู้จักชื่อคนแถวนี้ด้วย ใช่ไหมครับ ลูกหมู
ร้านจะเปิดละ นายรีบไปทำงานเถอะ เดี๋ยวทางนี้ฉันทำเอง
ไม่ได้ เจ๊จะให้เขาอยู่ช่วยเฝ้าร้านด้วย เผื่อใบหน้าหล่อๆของคุณปีเตอร์เนี่ย จะช่วยดึงดูดลูกค้าสาวๆ ให้เข้ามาอุดหนุนร้านเจ๊
ไม่ได้นะเจ๊
ทำไมล่ะครับ คุณหึงเหรอ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะครับ ผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวอยู่แล้ว
หน่อย ใครก็หึงนาย หลงตัวเอง หน้าตาอย่างกับเส้นมะละกอ ใครเขาจะไปสน
อ้าว ก็คุณไง
พอพอพอ ให้เขาช่วยไปเถอะนาลูกหมู ช่วงนี้ฉันยุ่งๆด้วย ฉันฝากร้านด้วยนะ ดูแลกันดีๆล่ะ ไปละ
เออเจ๊ เจ๊ เจ๊ออย ตำให้มันละเอียด อย่าให้มันหยาบล่ะ
ครับ
ลงแรงเยอะๆ เอาลองดูก่อนว่ามันละเอียดหรือยัง
อ๋อ อืม โอ้โอ้ยโอ้ย
เป็นอะไร
โอ้ยพริกน่าจะเข้าตาครับ โอ้ย
ไหนมาดูหน่อย
โอ้ย
ไหนดูสิเนี่ย ไม่เป็นไรแล้วนะ
ดีขึ้นแล้วครับ ขอบคุณมากนะ
ตายแล้วยี่วา วันนี้สงสัยฟ้าจะผ่าแหละ
ทำไมเหรอยายฝน
ก็ยัยลูกหมูนะสิ อยู่ๆก็มีแฟนมาให้จู่จี
ฉันว่าฟ้าไม่ได้ผ่าอย่างเดียวหรอก น้ำน่าจะท่วมโลกด้วยเลยมั้ง ฝน แกถามเขาก่อนไหมว่าเป็นแฟนยายลูกหมูหรือเปล่า ไม่งั้น เดี๋ยวผู้ชายเขาจะเสียหายเอานะ
นี่
ทำไม ฉันจะมีแฟนหรือไม่มีแฟน มันเกี่ยวอะไรพวกเธอด้วย
ดูอีกแล้ว แล้วตกลงเขาใช่แฟนเธอไหมล่ะ ตอบมาสิ
ฉันก็ว่าแล้ว คนสกปรกขี้เกียจอย่างเธอ ใครเขาจะมาเอา
นั่นน่ะสิ นายเองก็อย่าไปเข้าใกล้มันเลยนะ มันเหม็นจะตาย
ว่าแต่คนอื่น ปากพวกแกก็เหม็นพอๆกันนั่นแหละ ถึงได้มาก่อกวนฉันทุกวัน
ปากดีไปเถอะ ปากดีให้ได้ตลอดนะ แกรู้ไหมว่าชะตาแกกำลังจะขาดยายฝนไปฟ้องพ่อกำนัน เรื่องที่แกแกล้งพวกฉันแล้ว
แกเตรียมตัวเจอดีได้เลยยายโสโครก
ไปเถอะ
พวกนั้นเป็นใครอ่ะลูกหมู
ลูกหลานคนใหญ่คนโตแถวนี้น่ะ ช่างมันเถอะ อย่าไปใส่ใจเลย
ไม่ได้นะลูกหมู คุณจะปล่อยให้เขามารังแกคุณแบบนี้ไม่ได้
แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะ พวกนั้นพูดก็ถูกแล้วนี่ ทั้งไม่สวย โสมม โสโครก ไม่มีใครเข้ามาชอบฉันหรอก
มีสิ ก็ผมนี่ไง ผมรู้นะ ว่าลึกๆแล้วคุณเป็นคนจิตใจดี ถ้าคุณไม่อยากให้พวกเขาดูถูก คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ
แกได้ยินข่าวหรือยังยีวาเดี๋ยวนี้ยายลูกหมูมันเลิกปากแซบแล้วนะ คนในตลาดเขาลือกันให้แซด
ได้ยินสิ สงสัยมันคงจะกลัวที่พวกเราขู่ละมั้ง
ดีเลย ฉันกำลังเหงาปากอยู่พอดี งั้นพวกเราเข้าไปทักทายมันหน่อยดีกว่า
ไป
ใครอ่ะ
นี่ เห็นยายลูกหมูหรือเปล่า
ฉันอยู่นี่ มีอะไรหรือเปล่า
ยายลูกหมูเหรอ
ทำไมแกถึง
สวยใช่ไหมล่ะ ฝีมือฉันเองแหละ
และแฟนผมก็ไม่ได้สวยแค่หน้าตานะครับ แต่สวยทั้งกิริยามารยาทและก็จิตใจ
ไม่จริงยายลูกหมูคนเพิงๆสกปรกเนี่ยนะ จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มากขนาดนี้
เรายังมีแฟนก่อนพวกฉันอีก อย่าคิดว่าพวกฉันจะยอมนะ
หยุด ฉันรู้นะ ว่าพวกเธอเข้ามาก่อกวนเด็กในร้านฉันหลายครั้งแล้ว ถ้ายังจะกล้าเข้ามาอีกแล้วก็ โดนดีแน่ ฉันจะฟ้องพ่อกำนัน ฟ้องเลย แล้วก็ฝากบอกด้วยนะ ว่าให้เอาเงินมาคืนฉัน
พ่อแกเก็บเงินเจ๊อ้อยเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ แถมยังชิ่ง หนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เธอต้องรับผิดชอบแทนพ่อเธอ ไม่อย่างนั้น เธอโดนฉันเล่นงานแน่
ไม่เอาไม่เอาขอโทษค่ะ เดี๋ยวทำพวกหนูเลยนะคะเจ๊ออย เดี๋ยวหนูจะหาเงินมาคืนให้ค่ะ
เรารีบไปกันเถอะแก เดี๋ยวก็โดนเจ๊อ้อยฟาดหัวหร
ฉันขอยืมเงินแกได้ไหมอะไม่มีเฮ้ยที่แท้ก็เก่งกับปากนี่หว่า
พอเถอะค่ะเจ๊ออย ป่านนี้คงกลัวจนวิ่งไปท้ายซอยแล้วมั้ง
แหม ทั้งน่ารัก และก็จิตใจดีอีก สมแล้วที่เป็นแฟนผม
ถ้าน่ารักก็ต้องรักไปนานๆนะ
หืมหมั่นไส้จริงๆเลย ถ้าส้มตำร้านเจ๊หวานขึ้นมานะ เจ๊จะหักเงินเลยคอยดู
โถเจ๊ หวานเบิดอะไรกัน ดูเจ๊ออยสิ
อืม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ